สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่น้องทุกคนเด้อครับเมื่อนี้ผมนะครับ TUTA Farm นะครับสีพาพี่น้องมาเบิงหญ้านาแล้งนะครับ ผมว่ามันเป็นจังไดแน่แล้วนะครับ แล้วก็สีพาพี่น้องนะครับ มาเปรียบเทียบเบิงว่าหญ้าแต่ละชนิดแต่ละสายพันธุ์นะครับ มันต่างกันจังไดนะครับ แต่ว่าคลิปนี้นะครับ ผมสิอธิบายอยู่สองสายพันธุ์นำกันนะครับ ก็จะเป็นเนเปีย อ่าท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลีฟนะครับกับนรกจักรพรรดิอยู่สองสายพันธุ์นะครับ เพราะว่ามันลักษณะคือกันนะครับ ผมก็สิอธิบายให้พี่น้องฟังเบิงนะครับผม อ่าตอนหน้าพี่น้องนะครับก็จะเป็นเนเปียท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลีฟนะครับผมเนเปียท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลีฟนะครับใบก็จะ แตกกอนะครับคล้ายกับใบตะไคร่นะครับ แต่ก็เป็นทรงพุ่มนะครับนี่ครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลีฟนะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึงนะครับเดี๋ยวผมสีผ้ายางไปเบิ้งนะครับ ก็จะเป็นนรกจักรพรรดินะครับ อ่าตรงนี้นะครับก็จะเป็นนรกจักรพรรดินะครับ ส่วนนรกจักรพรรดินะครับ มันก็จะอ่า ใบนะครับซี่บนขึ้นบนฟ้าลักษณะแบบนี้นะครับคือจังอ้อยนะพี่น้องกระซี่ขึ้นเทิงฟ้าเลยนะครับเห็นได้ชัดเจนนะครับ <coughs> อ่านี่แหละครับ อ่าส่วนของท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลีฟนะครับ มันก็จะเป็น โค้งลงข้างล่างนะครับ ต้นของนรกจักรพรรดิเนี่ยครับพี่น้องกับเบิ้งนะครับก็สีเป็นลักษณะเป็นใบค่อนข้างที่จะแข็งกว่านะครับ ผม <coughs> อ่านี่ครับ มันก็สีแตกต่างกัน เห็นได้ชัดนะครับนี่ครับก็สีซี่คือลักษณะแบบนี้เลยนะครับ ผมส่วนของท้ายเขื่อนนะครับเรือที่ย่างกลับไปเบิ้งท้ายเขื่อนอีกครั้งนะครับท้ายเขื่อนนี่ก็สีใบโค้งลงข้างล่างนะครับ อ่า ตรงนี้นะครับเป็นท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลีฟนะครับก็ลองสังเกตเบิ้งนะครับใบสีใบซี่ขึ้นข้างข้างบนฟ้าคือจังของไอ้นรกจักรพรรดินะครับ ใบสีโค้งลงข้างล่างนะครับ อ่าโค้งลงข้างล่างลักษณะแบบนี้นะครับผม อ่า นี่แหละครับพี่น้อง อันนี้คือผมก็ต้องบอกก่อนด้วยครับว่าช่วงนี้เป็นช่วงอ่าหน้าแล้งนะครับ ผมอ่ามันกับบ่ค่อยงามปานใดนะครับ ผม แต่ว่าเฮากับมีการสูบน้ำใส่นะครับ มีการบำรุงรักษาค่อนข้างที่จะดีนะครับ มีการให้ปุ๋ยให้น้ำสม่ำเสมอนะครับ แล้วผลผลิตก็สิออกมาคุ้มค่านะครับ ในการตัดแต่ละรอบนะครับและก็สิได้ปริมาณหลายนะครับ ผม อ่านี่แหละครับ แล้วผมสิย่างวนรอบๆให้เบิ่งนะครับ ก็คือบางคนก็ทักเข้ามาถามมาปลูกแล้วคือบ่งามคือบ่ได้ผลผลิตดีนะครับก็คือจริงๆแล้วนะครับปลูกหญ้าทุกชนิดทุกสายพันธุ์นะครับการเลือกสายพันธุ์ก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งนะครับและก็ที่สำคัญก็สำคัญที่สุดเลยนะครับก็คือการดูแลรักษานะครับคันพอคันพอพี่น้องนะครับมีการดูแลรักษาดีนะครับมีการให้น้ำพรวนดินใส่ปุ๋ยนะครับค่อนข้างที่จะสม่ำเสมอนะครับแน่นอนผลที่ได้นะครับผลลัพธ์ออกมานะครับก็จะ คุ้มค่าในการตัดนะครับแล้วก็ให้ปริมาณหลายนะครับแล้วก็คุ้มค่า งัวก็กินแล้วก็อุดมสมบูรณ์อ้วนท้วนสมบูรณ์นะครับผม โอเคครับคลิปนี้นะครับกับพ่อพี่หนึ่งกันด้วยครับข้าพี่น้องถึงใจกับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับ TUTA Farm เด้อครับเพื่อที่จะได้ทำคลิปดีๆนะครับผมให้กับพี่น้องในเบิ้งนะครับแล้วก็พัฒนาวงการเกษตรกรนำกันนะครับ ขอบคุณครับ